ป่าภูพาน จังหวัดสกลนคร ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยตำนานลี้ลับ ชาวบ้านเล่ากันมานานว่า ใครที่เข้าไปลึกๆ มักจะหลงป่า ทั้งที่เดินเส้นทางเดิมทุกวัน บางคนหายไปหลายวัน กลับออกมาได้ก็เล่าว่า เหมือนมีใครพาเดินวนอยู่ที่เดิม หรือเห็นบ้านคนอยู่ข้างหน้า แต่พอเดินเข้าไป กลับเป็นเพียงต้นไม้กับเงามืด ความเชื่อโบราณเรียกสิ่งนี้ว่า ผีบังตา วิญญาณเจ้าป่าที่ไม่อยากให้คนออกไปง่ายๆ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อจากในความมืด บางคนเห็นเงาคนเดินนำหน้า แต่พอวิ่งตามกลับไม่มีใครอยู่เลย แม้ปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์อธิบายเป็นเพราะภูมิประเทศซับซ้อน ต้นไม้คล้ายกัน จนทำให้สับสนทิศทาง แต่ก็ยังมีเรื่องเล่าของคนที่หายไปโดยไร้ร่องรอย ทุกวันนี้ เวลาชาวบ้านเข้าป่าภูพาน พวกเขายังพกมีดหมอหรือผ้ายันต์ติดตัว เชื่อว่าจะช่วยกันผีบังตาได้ และก่อนเข้าป่ามักจะจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสมอ แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งต้องเดินป่าภูพาน คุณจะเชื่อคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ หรือจะเลือกเชื่อว่ามีผีป่าภูพานคอยเฝ้ามองอยู่จริงๆ